สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าการเป็นนักศึกษามช.นั้นเนี่ยสามารถใช้บริการ IT อะไรได้บ้าง วันนี้มินอยากจะแนะนำ CMU IT Life คู่มือที่จะช่วยให้ชีวิตของทุกคนนั้นง่ายขึ้นค่ะ CMU IT Life เป็นคู่มือสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยเฉพาะที่ทาง ITSC ได้จัดขึ้น เพื่อแนะนำบริการด้าน IT ของมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi การใช้งาน Microsoft 365 หรือว่าหากใครพบปัญหาและไม่สามารถแก้ไขเองได้ คู่มือนี้ก็รวบรวมไว้ให้แล้วค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถดาวน์โหลดคู่มือ CMU IT Life ได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะนักศึกษาทุกคนสามารถเข้าไปดูทุกบริการที่ใช้ได้นะคะ ที่หน้าเว็บไซต์ของ ITSC ได้เลยค่ะ เมื่อเข้าไปที่หน้าแรกแล้วให้กดที่ปุ่ม บริการสำหรับนักศึกษา ก็จะพบกับบริการทั้งหมดที่สามารถใช้ได้ ถ้ารู้แบบนี้แล้วลองไปเช็คกันหน่อยไหมว่าเราพลาดบริการอะไรบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารและบริการดีๆ ที่ทาง ITSC มีให้ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจของ ITSC ไว้ด้วยนะคะ คู่มือที่จะมาทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น คู่มือที่จะ
คู่มือที่จะช่วยให้
ชีวิตเราง่ายขึ้น คู่มือที่จะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นค่ะ
เออ